สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมา หาผลไม้ป่าเนาะจ้ะ ได้ย่างก็เอา อันนี้อยู่ริมแม่น้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่นี่ฮะ พร่ำเพิ่นก็ได้ เนี่ย เพิ่นบ่ทันสุกจ้ะพี่น้อง เนี่ยโอ้ยคือเป็นจั่งซี้มันถูกแดดบ่ฮะเพิ่นเป็นแตกๆแล้วพี่น้องจ้ะ ไปเบิ่งกันนะเอาได้บ่ ค่ะเพิ่นนั่นแน่เราก็เก็บได้อยู่เด้พี่น้องจ้ะ อันเพิ่นเฮิมละโอ้ปานนี้เก็บได้แล้วจ้ะเก็บไปบ่มเนาะค่ะเนาะ เห็นอยู่ในห้างเพิ่นก็ขายประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอาก่อนจะเอาไปบ่มจักหน่อย เนี่ยสุกแล้วบ่มได้แล้วเนี่ย ลูกหน่วยเพิ่นหลายๆเด้พี่น้องจ้ะ แต่ว่าอัน เพิ่นยังเขียวๆอยู่เขียวๆน่ะหลายอยู่พี่น้อง เขียวๆอยู่หลายๆ ไปเบิ่ง อยู่ริมแม่น้ำเฮานี่ล่ะจ้ะ เนี่ยเขียวๆลูกเขียวๆน่ะหลายๆอยู่พุ่น พู้นแม่นเบิดทั้งป่าเลยจ้ะพี่น้องอันข้างบนนี่เป็นเป็นต้นแอปเปิลเด้อบาดเนี่ย พุ่นน่ะแอปเปิลดกดก นี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ กรอบๆคือบักทันบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องรสชาติก็ได้แซ่บแบบนี้ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ไปเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย มันอยู่สูงจ้ะพี่น้อง เนี่ยมัน กล้องเก็บบ่ได้ มันต้องเก็บแบบบ่ใช้กล้องจั่งสิได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวลองเก็บเบิ่งก่อน เก็บได้บ่ เฮ้ยเนาะมันก็คาบังกล้องเฮาเด้ จ้ะพี่น้อง โอ้ย อ่า <laughs> เก็บบ่ถนัดจ้ะพี่น้อง จ้ะ เนี่ย มันบัง มันสูงค่ะพี่น้องกล้องลงมาเอาเนี่ย โอ้ยมาคนเดียวเก็บยากจ้ะพี่น้อง โอ้ยเก็บบ่ได้จ้า มันเก็บยากพี่น้องดกอยู่พุ่น เนี่ยค่ะประมาณนี้กับเก็บได้อยู่จ้ะ เอาเดี๋ยว ว่าล่ะพี่น้องจ้ะ แอปเปิลกระโดกพอแอปเปิลเลย หมากพลัมเพิ่นกับบ่ทันได้สุกเนาะค่ะนะเพิ่นกำลังสุกก็มีข้างบน อันนี้ก็ คิดว่ากำลังสุกแล้วล่ะนี่เอาได้อยู่ นุ่มละ นุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นนุ่มแล้วเอาได้อยู่จ้ะ ถ้าเพิ่นก็หวาน อ๋อแม่งกินอีกต่างหาก อีก โอ้โอ้โอ้เหี่ยแล้วพี่น้องโอ้ น้ำมันไหล นะคะ น้ำก็ไหล โอ้ยเนาะเหียสาดทรายกันเนาะพี่น้องเอ้ย หน่อย จับค่อยๆเพิ่นหักเสยจ้ะพี่น้องบ่ได้ตั้งใจ งาเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ งาเพิ่นน้อยเนี่ย จับค่อยๆหักเสยล่ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อมันหัก ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้ะ ปลาแบล็คเบอร์รี่จ้ะ สิพาพี่น้องเก็บแบล็คเบอร์รี่ได้บาทเนี่ย แต่ว่าหมองนี้มันคนมาหลาย คนเขาเก็บหลายจ้ะพี่น้อง ไปไปเก็บอีกป่าหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะป่านี่บ่ค่อยหลายเนาะคนมาหลายโพด หลายคักหลายแน่จ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสุกคักแล้วเนาะเลือกเอาจ้ะ เลือกเอาหน่วยแข็งๆเพิ่น เอาไปอัน ต้มเอาน้ำเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง ดื่มน้ำเพิ่น โอ้ยหลายแห้ง ถุงมือก็ใส่บ่ได้พี่น้องอากาศร้อนแห้งใส่ถุงมือกับ ยัดเข้าบ่ได้จ้ะ ถุงมือเปียก ร้อน ร้อนแห้งร้อนแห้ง ลูกงามงาม น้ำก็อดเอาพี่น้องจ้ะ มันร้อน ใส่ถุงมือก็บ่ได้อะเก็บเอา หลายคักหลายแน่พอดอกพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ เนี่ยลูกใหญ่ใหญ่ล่ะพี่น้องจ้ะ ลูกใหญ่ใหญ่ โอ้ยพี่น้องดกคักพุ่นน่ะเต็มป่าเลยเต็มต้นโอ้ยแดดกระซองกองพี่น้อง ไม้งามคัก โอ้ยหน่วยงามแฮง พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นอยู่สูงเนาะ เอื้อมเอาอยู่เอา อยู่เอาจ้ะพี่น้อง อยู่เอา อุ๊บน้ำก็หลายเพราะน้ำ ใส่แขนสั่นบ่ได้เลยเด้พี่น้องจ้ะ น้ำไหลแห้ง เก็บอยู่หมองเดียวก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องจ้ะ เอ้าหลุดมือ โอ้งามค่ะพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ้าจะมีแต่หน่วยใหญ่ๆแท้จ้ะพี่น้องจ้า อ่อนซ้อนหลาย พุ่นน่ะ หน่วยเพิ่นน่ะ งามงาม อีกจ้ะพี่น้องจ้ะ ปีนี้แบล็คเบอร์รี่งามจ้ะพี่น้องเพราะว่าอัน ช่วงนี้ฝนบ่ตกเนาะค่ะฝนแรง แบล็คเบอร์รี่ก็เลยบ่ค่อยมีอัน บ่ค่อยมีเน่าจ้ะพี่น้อง งามบ่ค่อยมีหนอน งามงามของฟรี ปีนี้งามแห้งจ้ะนะ โอ้ย เบิ่งน่ะพี่น้องมันหลายหลายเด้ หลายแฮง หลายหลายก็เลย สวยเลือกได้อีกล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ เลือกเอาคัก พุ่นน่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะพี่น้องอยู่ทางพุ่น เนี่ยจ้ะพี่น้อง จ้ะเก็บได้อัน นี่บักพลัมเฮาบักพลุนบักพลัมเฮา เทิง อันเขียวแต่ว่าเขียวเพิ่นก็นมแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อัน แบล็คเบอร์รี่ก็ได้สองตะกร้าเนาะพี่น้องจ้ะ ไปมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเมื่อบ้านก่อนเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะได้หลายแล้ว ว่าสิกลับบ้านก็อันแวะมาเอาแอปเปิลจักสองสามหน่วยก่อนจ้ะพี่น้องเธอคือทางผ่านเนาะจ้ะเนาะ ทางเข้าสิผ่านกลับบ้าน เฮาก็สิแวะมาเอาจักสองสามหน่วยก่อนจ้ะ เอาไปเฮ็ดอัน ขนมให้พ่อใหญ่อีก จักหน่อย สองหน่วยละจ้ะเอาอีกจักหน่วยหนึงสามหน่วย พอได้ไปเฮ็ดอัน พายหน่อยๆให้พ่อใหญ่เนาะเนี่ย อ๊บ แม่นบ่ เอาหน่วยที่สี่จ้ะพี่น้องเอาสี่หน่วยซะอะเอา หน่วยหน่อยล้นสวย มันดกคัก ขี้ดินก็มีนี่ก็มี ไปสี่หน่วยก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้องก็ก็สิเอาอัน แบล็คเบอร์รี่ไปต้มเอาน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ต้มต้มเอาน้ำเพิ่นแล้วก็เอาไว้ ให้เพิ่นปล่อยให้เย็นแล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้ต้มก็ใส่อัน น้ำตาลช้อนโต๊ะเดียวเนาะค่ะพี่น้องใส่เกลือช้อนชาเนาะค่ะ เพราะเพิ่นมีรสชาติปะแล่มปะแล่มน้อยเดียวพอ อัน พายก็เฮ็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แอปเปิลพายพ่อใหญ่ก็เฮ็ดแล้วแต่ว่าตอนนี้กัน เฮ็ดอันน้ำไว้สิกรอกใส่อันกระป๋องใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเนาะจ้ะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ Dang England เสมอมา มื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ